สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอให้ทุกท่านโชคดี มีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านค่ะ ดุ่ย ภรัญนะคะ 16 ธันวาคม 2564 เด่นให้หลัก 8 หลัก 4 หลัก 1 89 80 81 42 49 19 เน้นที่ 81 49 19 แอดซัมนะคะ 16 ธันวาคม 2564 03 15 203 03 30 กัน 15 ลับเฉพาะวงในบนล่าง 80 83 90 93 เลขแม่นบนนะคะ ให้หลัก 5 50 53 59 459 253 750 สองตัวบนนะคะ ราศีธนู 35 36 37 38 30 45 46 47 48 40 55 56 57 58 50 735 756 แนวทางเท่านั้น มาวิ่งนะคะ 1 มาแน่ 21 61 761 วิ่งล่าง 0 มาแน่ 02 05 ตัวเดียวล่าง 91 วิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ให้หลัก 9 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะ 16 ธันวา 64 นะคะ เด่นให้หลัก 0 หลัก 9 03 05 93 95 อยากรวย ถูกหวยดูใบนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ
Spend a day looking blank
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค
out the window. All looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted. And I